สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้ามาในป่านะคะ วันนี้นะคะ ดูคอกวัวนะคะ นี่วัวชาวบ้านนะคะ เข้าไปเลยค่ะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีชาวบ้านนะคะ เขาจะมาเลี้ยงวัวไว้ตรงนี้นะคะเนาะ ประมาณ 10 เจ้าน่าจะถึงอยู่นะคะ 10 เจ้านะคะเนาะ อันนี้ขวามือนะคะ จะเป็นของลุงนะคะ ขวามือจะเป็นของลุง อันนี้ก็ยังไม่มานะคะ วัวลุงก็ยังไม่มานะคะ ซ้ายมือนี่ของเรานะคะ ตรงนี้ของเรา อันนี้วัวก็ยังไม่มานะคะ วันนี้เราจะเอาไม้มาลงก่อนนะคะเนาะ แล้วก็จะทำคอกไว้ก่อนเนาะ ดูว่าวัวจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะเนาะ อันนี้อยู่ในป่านะคะ ยังไม่มานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไม้ลงก่อนนะคะ นี่ค่ะไม้ ที่บรรทุกมานะคะ อันนี้ทำคอกวัวนะคะ อันนี้เราเหลือบไปเห็นอันนี้ค่ะ อันนี้ใครรู้จักบ้างคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย อันนี้แดงๆเนี่ยนกจะกินแล้วนะคะ เนี่ย เหลือไม่เยอะแล้วค่ะเนี่ย นกจะกิน เป็นอาหารนะคะเนาะ นี่ต้นนี่สูงมากเลยค่ะเนี่ย สูงกว่าหัวนะคะ ต้นนี้นะคะ ใหญ่มากแล้วก็สูงมากเลยค่ะ เลยหัวอีกค่ะ